สามสองหนึ่ง action
เฮ้อหลังจากเล่นกันมาสองสามเกม เอ่อเรามีสมาชิกใหม่อีกคนหนึ่งมาครั้งแรกอีกแล้ว ชื่อ เดี๋ยวอยู่ไหนแล้วเนี่ยโน่นโน่นทางนี้ทางนี้
สามสิบบาดเจ็บดีค่าน้ำสามสิบ
เฮ้ยสัมภาษณ์สมาชิกใหม่หน่อย
สวัสดีครับมันมากไอ้ต้องอย่างนี้แหมมันมากมันมาก
โดนยิงตรงไหนโดนยิงตรงไหน
เรายิงตรงนี้ครับเลือดออกเลยฮะ นี่เห็นไหมฮะ นี่พี่ปิกยิงมาเมื่อกี้นี้
เอ้ยมั่วละมั่วละ
โดนยิงตรงนี้แต่โดนเดินออกมาเกี่ยวตะปูครับควายเอง <laughs> เลือดออกครับ สนุกมากสนุกมาก เดี๋ยวครั้งหน้านะ ผมจะยิงให้เรียบเลยโค้ชเล็กพี่ปิกไปรออยู่ทีมเดียวกันดีกว่านี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งตรงข้ามระวังตัวให้ดีนะเราอ่ะ
มันมันมันได้ใจมาครั้งแรกติดใจ
ซ่อนแต่อยู่ในรถ รถประจำทางไม่รู้จักออกมาสู้กับชาวบ้านชาวช่องเขา
ให้ผมเจ็บขา
โอ้โหมัน
ปีกอย่าเพิ่งถ่ายนี่มาถ่ายนี่
มันเป็นข้ออ้างมันเป็นข้ออ้าง
บอลลูนมอเตอร์โชว์ครับ
มันมาแล้วเหรอ มันเริ่มแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่
ลอยมาถึงนี่เลยเหรอ
เออไอ้ที่มันบินอย่างเงี้ยอ่าวอไปยืนดู มายืนมอง มายืนมอง อ่าเราจะเห็นนะครับหมามองเครื่องบินแล้ว
บอลลูน
พี่ตุ้มเดี๋ยวอัดเยอะๆแล้วเนี่ยเด็กมันสดขอเยอะๆนะเด็กมันสด ตามบทภารกิจ
เอาเก็บเดินเก็บค่าน้ำเลยถ่ายวิดีโอแล้ว
หนึ่งวัน เอาเก็บค่าน้ำเก็บค่าน้ำ
วันนี้ยิงใครได้บ้างยัง
ยิงได้แล้วค่ะ
ยิงใครได้
ยิงใครไม่รู้พี่แต่ว่ายิงได้
ฮะ ยิงตัวเอง
มันยิงตัวเอง
แต่ว่าไม่น่าจับคู่กับพี่วอเลย
มันยิงสะท้อนรถเมล์
อ่าเก็บค่าสนับสนุนกองพลาธิการรวมการลดสามสิบบาทต่อหนึ่งนาย
สามสิบบาทสามสิบบาทครับนู่นด้วยนะนู่นสามสิบที่นอนอยู่นั่นสามสิบนะเล็ก
ค่าน้ำอ่ะค่าน้ำถือไว้งั้นอ่ะ
ที่เล็ก ที่นอนอยู่นู่นด้วยนะสามสิบ
ไหนนะเฮ้ยไม่เกี่ยว งดงดอะไรนะ เสียสละต่อเด็กสตรีและคนชรา
อ๋อทิปพี่หนุ่มทิปขอบคุณมากครับโอ้ทิปตั้งสิบบาท
โอ้โห นี่รุ่นใหญ่ต้องใจถึงแบบนี้
อ่า
ทอนเจ็ดสิบบาท
ทอนทอน
กี่คนครับกี่คนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนุ่มให้เท่าไหร่
สามคน
สามคน
พี่หนุ่มให้เท่าไหร่พี่หนุ่มให้เท่าไหร่สี่สิบอ่าผมจ่ายยี่สิบอีกสิบบาทที่พี่หนุ่ม
แปว
ผมเด็กใหม่เอาไปสิบห้าบาทแล้วกัน
ไม่เด็กใหม่จ่ายร้อยหนึ่ง
ใช่ค่าน้ำเนี่ยน้ำทั้งหมดเลย
ไม่
พี่เอมาเมื่อไหร่ครับเนี่ย ผมไม่เห็นเลย
ไม่
เดี๋ยว ก่อนลดหุ่น ตั้งใจไว้ว่ายังไง
ตั้งใจว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตอนเย็นจะไม่มีอะไรตกถึงท้องเด็ดขาด
แต่เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปกินเนื้อย่างกันใช่ไหม
เลอโนตไหม
ไม่
Something Sweet ไหม เลี้ยงนะ
ฟรี ได้
ก็ได้
ไม่งั้นทอนมาแปด
มีอยู่แล้วเห็นมีห้าสิบวันนี้ไปดูบอล
ทอนมาแปดสิบ
เนเธอร์แลนด์
หนึ่งสองสามสี่พอดีป่ะ อ่ะแปดสิบแปดสิบป่ะ อะไรอ่ะ
โอ้
เสรีที่หน้า
อ๋อ นี่มีหน้าถึงเหนียว
เครื่องรางโอ้เหนียวโดนยิงก็ไม่ออกเลยเนี่ย
ไม่มีอะไม่มีอะ
อ๋อเหนียวเพราะมีของนี่เองอะโธ
อันนี้เข้าคอร์สด้วยหรือเปล่าครับ
วออ่ะ
กับกับน้ำหวานด้วยหรือเปล่า ไม่ได้เข้าเหรอ
วออ่ะสามสิบบาท อีกสิบบาท
ครับ
เข้าเข้าไหมไอไอเรื่องงดมื้อเย็นนะนะ
เฮ้ยแต่วันนี้จะกินเบสบีฟนะลดได้เหรอ
อ๋อ นิดเดียวมีส้มตำมีส้มตำเบสบีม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 ี
โอ้นะโอเค
มีส้มตำมีส้มตำ
เออที่จะไม่ได้เหรอ JV อ่ะ
มีส้มตำไม่ไม่ใส่น้ำตาลปี๊บ นะ
น้ำจากที่ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลี้ยงเดี๋ยวพี่เต่าจ่าย
อ๋อเบส อ่อนมีด้วยเหรอ
ตกลงกันตามนี้นะฮะ โอ้โห
โอ้
แล้วปืนมันนะไม่แรงเลย
แพทย์สนามแพทย์สนามแพทย์สนาม
ไส้ไหลไส้ไหล
แพทย์สนาม